คือประเด็นเนี้ยค่ะน้ำเพชรต้องบอกเลยว่ามันเป็นดราม่าหนักมากๆเลย ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นขนาดนี้นะคะ คือเริ่มจากที่เพชรขอแยกเป็นสองประเด็น ประเด็นแรกเนี่ยที่โพสต์ออกไปเนี่ยค่ะ คือเราเองก็เป็นแฟนคลับพี่พิมพ์เหมือนกัน แล้วก็ติดตามนะคะ ติดตาม เกี่ยวกับการทำบุญอะไรช่วยเหลือสังคมของพี่พิมพ์ แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะมีส่วนร่วม เราก็เลยแบบไป เอฟ ของพี่พิมพ์ใน ในในไลฟ์นะคะ ซึ่งระยะการจัดส่งของเนี่ยถ้านานเราเข้าใจได้ เราไม่ได้ติดใจเรื่องของนานนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ อ่าพอวันที่เราได้ของนะเรา เอฟ ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม แล้วพอวันที่เราได้ของปุ๊บเนี่ย เรารู้สึกแบบในฐานะที่เป็นลูกค้าเรารู้สึกโกรธนะ เพราะว่า เราได้ของไม่ครบ ไม่ครบเสร็จปุ๊บ ในช่องทางการติดต่อ ติดต่อเข้าไปใน ไลน์ แอดก็ไม่ได้ ติดต่อเข้าไปในกลุ่มก็ไม่มีการตอบรับ แล้วก็โทรไปเบอร์ call center โทรเป็นสิบเบอร์ค่ะ ก็ไม่ติดนะคะ เบอร์ที่ให้มาแบบ สามสิบสี่สิบ เบอร์นั่นน่ะ ก็โทรไม่ติด ทีนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดอาการแบบมันเป็นคำถามที่ค้างคาใจ ก็เลยโพสต์ข้อความนี้ลงไปใน Facebook ของตัวเอง เจตนาเนี่ยไม่ได้มีการที่จะทำลาย discredit ใคร เพราะมันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะ จากการซื้อของออนไลน์ ซึ่ง จากการสอบถาม คือคนในเฟซเพชรแล้วก็คนที่เป็นเพื่อนรอบข้างรอบตัวของเพชรเนี่ยก็พูดว่า เอ้ยเหมือนกัน เราสั่งของไปแล้วก็นานนานแล้วก็ของไม่ครบจนตอนนี้เราเลิกสั่งแล้ว ซึ่ง เราก็รู้สึกแบบเราไม่ไม่ประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือปัญหามันโดนคลี่คลายโดยการที่ว่าเพื่อนเพชรคนนึงอะค่ะ รู้จักกับ เขาเรียกเขาบอกว่าเป็นผู้จัดการหรือเป็นอะไรหัวหน้าแผนกอะไรสักอย่างในในในบริษัทพิมรี่พายเนี่ยเขาชื่อแม่ปุ๊กอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็ส่งข้อความไปให้ แล้วหลังจากนั้นเราก็มีการได้รับการติดต่อมาโดยเร็วเลยค่ะ จากทีมงาน แล้วพอเรารับโทรศัพท์สายที่หนึ่งปุ๊บ เราก็บอกว่าอ๋อจะจัดการยังไงก็ได้ค่ะ แล้วเขาก็ถามว่าลูกค้าเนี่ยจะ โอนเงินให้โอนเงินคืน หรือว่าจะ เอารับสินค้าคะอะไรเงี้ย เพชรก็บอกว่ายังไงก็ได้ค่ะ เพชรไม่มีปัญหา แต่แค่ติดต่อกลับมาก็โอเคแล้ว แล้วบริษัทก็เลยสรุปว่าเขาจะส่งสินค้าให้เพชร เพชรก็โอเค เท่านั้นจบ แต่หลังจากนั้นเนี่ย ตอนเย็นก็คือมีเม้นต์ของพนักงานคนนี้ค่ะ มาเม้นต์ใน Facebook ของเพชรว่าทางเราติดต่อไปหาคุณน้ำเพชรหลายครั้งแล้ว แล้วก็ คุณเพชรเนี่ยตัดสายทิ้งตลอดเลยนะคะ ซึ่งทางเราก็ สามารถจะจัดส่งจัดส่งของสมนาคุณให้ แล้วก็กราบขออภัยมาอย่างสูงค่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกเม้นต์หนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่าเราไม่โอเคในในจุดจุดนี้ก็คือมาบูลลี่เราบอกว่าคุณเป็นคนดังเหรอคะ นี่เดี๋ยวเพชรอ่านให้ฟังเลย เพชรรู้สึกแบบเพชรรู้สึกไม่โอเคกับ กับเม้นต์กับเม้นต์นี้มากๆนะคะ เพราะว่าแบบมันคือการบูลลี่ มันคือการบูลลี่คนอะ
เป็นเม้นต์ของทางทีมงานของพิมรี่พายเลย
อ๋อ ใช่ค่ะก็คือแบบว่าคุณเป็นคนดังเหรอคะ ดิฉันไม่รู้เลยค่ะ อ่าส่วนเรื่องของสัมมนาคุณถ้าเกิดปัญหาคือมีของสัมมนาคุณตลอดค่ะไม่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงใดๆนะคะคุณเป็นคนดังเหรอคะทางเราไม่รู้จักเพิ่งรู้จักเมื่อวานที่ประสานของสัมมนาคุณเห็นคุณไม่พอใจและอยากชดเชยไม่เกี่ยวกับดังไม่ดังคือเพชรไม่ได้อยากได้ของสมนาคุณนะคะเพชรแค่อยากได้ของซื้อของในทางช้อปปิ้งออนไลน์แล้วได้ของครบแล้วก็ตรงเวลาตามกำหนดแค่นั้นละค่ะเพชร
อืม
happy แล้วนะคะ
คือยืนยันคือยืนยันที่ระบายออกไปคือระบายออกไปในฐานะของลูกค้าคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ของลูกค้าคนหนึ่งแล้วคืออย่างตอนเนี้ยคือเพชรได้รับการติดต่ออย่างเร็วแล้วก็ได้ของสมนาคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าลูกค้าคนอื่นๆจะได้รับการดูแลเหมือนเหมือนเพชรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็คือต้องต้องตอบคำถามลูกค้าเอาเองแต่ว่าทุกอย่างที่เพชรได้มาหรือเพชรได้รับการติดต่อมาตอนเนี้ยเพชรจำเป็นต้องโพสต์ลงใน
อืม อืม
Facebook เพื่อความบริสุทธิ์ใจและเพื่อกันดราม่าของตัวเพชรเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเจอคอมเมนต์ที่ไม่โอเคอย่างนั้นเรามีการตอบกลับหรือสวนกลับทาง
มันมี
ทางทีมงานเขาไหมครับ
สำหรับตอนนี้เท่าที่เพชรอ่านอ่านดูนะคะไม่มีคอมเมนต์ไหนที่เพชรรู้สึกว่าไม่โอเคจะเป็นคอมเมนต์ที่ลักษณะแบบเออเคยเจอเหมือนกันมากกว่าส่งของช้าส่งของไม่ครบอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งของนานมากกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างคอมเมนต์นั้นที่เขาต่อว่าเราอะว่า
เออที่เมื่อกี้ที่เราว่าเราไม่โอเค
อันเนี้ยมันเป็นคอมเมนต์จากคนที่เป็นพนักงานหรือทีมงานของคุณพิมรี่พาย
อ่า
ไม่ค่ะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นที่จะต้องเอาเรื่องแต่ถามว่าแบบถ้าได้รับคำขอโทษเป็นคำพูดก็ดีนะคะเพราะว่า
ยังไม่ยังไม่มีการขอโทษขอโพยกันใช่ไหม
เหมือนเหมือนที่อ่านในคอมเมนต์คนนั้นเขาบอกว่า อ่าเป็นแค่คนประสานงานให้ไม่ใช่พนักงานใช่ไหม
อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนที่เขาโทรเข้ามาเขาบอกเป็นทีมงานของคุณพิมรี่พายแต่อย่างของเพชรเนี่ยเพชรพูดออกไปในฐานะที่เพชรได้รับการติดต่อมายังไงเพชรพูดออกไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเม้นต์นั้นคือเป็นเม้นต์ของพนักงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติใน part ของเพชรตอนเนี้ยเขาติดต่อมาเขาบอกว่าเป็นพนักงานของคุณพิมรี่พายอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง อ่าอีกประเด็นหนึ่งที่จะถามเพชรก็คือเรื่องของการก่อนจะรับของเขาบอกให้เปิดกล่องตอนเปิดกล่องให้ถ่ายวิดีโอคลิปใช่ไหมคะอันเนี้ยมันเป็นปัญหาโลกแตกมากที่เพชรคิดว่ามันไม่ใช่ solution ที่ดีในการที่บริษัท professional อย่าง คุณพิมรี่พายเนี่ยจะทำกับลูกค้าซึ่งเพชรมีประสบการณ์ในการช้อปปิ้งออนไลน์ทางเซ็นทรัล Lazada Shopee King Power เองไม่มีแอดมินคนไหนเลยค่ะที่ ตอบกลับมาว่าก่อนจะเปิดกล่องกรุณาอัดวิดีโอด้วยนะคะคืออย่างเงี้ยเพชรต้องถามกับทางร้านนะว่าตอนก่อนจะแพ็คอัดวิดีโอให้ด้วยได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะมันใจเขาใจเราอะเนาะคือเพชรว่า